ช่ายสวีคุนไอดอลทรงอิทธิพล ที่ดราม่าไหนก็ล้มเขาไม่ลง ล่าสุดช่ายสวีคุนชนะคดีแล้วนะคะ จากในปี 2023 ค่ะ ที่มีปาปารัสซี่2คนปล่อยข่าวลือ ว่าช่ายสวีคุนนะคะทำผู้หญิงท้องและบังคับให้เธอไปทำแท้ง และยังมีกรณีพรากผู้เยาว์ต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งถึงแม้ตอนนั้นค่ะช่ายสวีคุนเนี่ยจะได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงแล้ว แต่เรื่องแบบนี้นะคะ ประเด็นแบบนี้ในจีนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ จึงทำให้น้องเนี่ยหายหน้าหายตาไปพักใหญ่เลยนะคะ ต้องบอกว่าช่ายสวีคุนนะคะ เป็นไอดอลจีนที่มีอุปสรรคในวงการบันเทิงเยอะจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่มีประเด็นกับต้นสังกัดเก่าจนชนะคดี เราก็คิดว่านะคะ เส้นทางในวงการนี้ของน้องเนี่ยน่าจะไปได้สวยแล้วใช่ไหมแต่ก็ดันมีประเด็นนะคะ ในเรื่องของผู้หญิงที่ว่ามานี้เข้ามาอีกค่ะ ซึ่งในปีนั้นนะคะ ปี 2023 เนี่ย ถ้าใครจำได้ปีนั้นน้องมาไทยบ่อยมากนะคะ ทั้งมาเที่ยวส่วนตัวมาถ่ายทำรายการ Keep Running ร่วมกับไปลู่หวังเฮอร์ตี้และดาราอีกมากมาย รวมไปถึงนะคะยังมาจัดคอนเสิร์ตด้วยนะ ซึ่งคอนเสิร์ตนะคะที่น้องมาจัดในไทยเนี่ยบอกเลยว่าแฟนๆนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ว่าคอนเสิร์ตดีมากสร้างความประทับใจสุดๆนะ แต่หลังจบคอนเสิร์ตนี้ทันทีนะคะ ก็เกิดข่าวลือนี้ขึ้นค่ะ จนกระทบชื่อเสียงของน้องนะคะ รวมไปถึงเรื่องงานต่างๆด้วย โดยรายการ Keep Running นะคะที่มาถ่ายทำที่ไทยเนี่ยออกอากาศโดยลบภาพน้องออกทั้งหมดนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลยค่ะ จนมาถึงตอนนี้นะคะ เวลาและกฎหมายก็ได้พิสูจน์แล้วค่ะ ว่าน้องไม่ได้กระทำความผิดนะคะปาปารัสซี่ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ยอมรับผิด รวมไปถึงได้มีการเขียนจดหมายนะคะ ขอโทษช่ายสวีคุนเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็เชื่อว่าช่ายสวีคุนนะคะ จะสามารถกลับมาเปล่งประกายได้อีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยความสามารถต่างๆ มากมายของน้อง ก็ขอให้เส้นทางนะคะ ในวงการบันเทิงของน้องเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ อย่ามีอุปสรรคเยอะเลย แล้วก็ให้น้องนะคะ มีผลงานออกมาให้เราได้ชมกันเยอะๆค่ะ รวมถึงมาไทยบ่อยๆ ด้วยนะ เพื่อนๆ คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ ดีใจกันไหม ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ